ทีเด็ดบอลคืนนี้โดยสังเวียนสนามหญ้ามาครับทุกคนครับสำหรับนัดปิดฤดูกาลของหลายๆลีกนะครับมาเลยพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยลิเวอร์พูลพบกับวูฟแฮมตันครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครับสำหรับพรีเมียร์ลีกเนี่ยวันนี้เตะสี่ทุ่มทุกคู่นะราคาต่อรองเนี่ยลิเวอร์เปิดมาที่ลิเวอร์ต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้ก็นัดอำลาเจเกนคอปนะครับก็ต้องจัดหนักจัดเต็มหน่อยนะฮะฟันธงต่อลิเวอร์พูลชูชัยคู่ที่สองครับอาร์เซนอลพบกับเอเวอร์ตันครับก็ลุ้นกันยันแมตช์สุดท้ายเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะสำหรับหนทางนะฮะสู่การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนาะคู่นี้ก็เตะกันสี่ทุ่มครับราคาต่อรองเนี่ยเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อสองลูกครับไม่ต้องไปกลัวทุกคนท่านลองวันนี้สนุกแน่ฟันธงครับลองเอเวอร์ตันฝันเป็นจริงคู่ที่สามครับไบรตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็เตะกันสี่ทุ่มครับราคาต่อรองเนี่ยเปิดมาที่ไบรตันต่อปอปอแหมต่อต่อดูถูกแมนยูอย่างนี้นะฮะก็ต้องฟันธงไปเลยฮะลองแมนยูดูมีทรงคู่ที่สี่ครับเชลซีพบกับบอร์นมัธครับคู่นี้ก็เตะกันสี่ทุ่มครับราคาต่อรองเนี่ยเปิดมาที่เชลซีต่อลูกควบลูกครึ่งโอ้เชลซีในบ้านทุกคนไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะพาวเมอร์กำลังลุ้นดาวซันโวสู้กับฮาลันด้วยฟันธงไปเลยฮะต่อเชลซีของดีลอนดอนครับคู่ที่ห้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับราคาต่อรองเนี่ยโอ้โหสูงสูงปรี๊ดเลยทุกคนต่อแบบว่าเวสต์แฮมไม่มีขาหรือยังไงนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามฮะบอกเลยนัดนี้เหนื่อยนะครับเพราะว่ามีความกดดันด้วยนะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะผ่านได้อยู่นะครับก็เป็นนัดลุ้นแชมป์นะฟันธงไปเลยต่อแมนซิตี้ขยี้ให้แหลกครับโอ้จะมาสู้อะไรนะฮะมาต่อกันที่ลาลิกาสเปนครับเลอันเบติสพบกับเลอันโซเซดัดครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับก็จะบอกว่าลาลิกาสเปนเตะเที่ยงคืนพร้อมกันหลายๆคู่นะครับก็เลือกดูเอาแล้วกันชอบคู่ไหนนะครับราคาเนี่ยเปิดมาที่เสมอครับสำหรับคู่นี้นะครับผมว่าเบติสในบ้านโหดนะครับโหดจัดเลยเพราะฉะนั้นฟันธงอยู่เบติสฟิตเต็มร้อยครับคู่ที่เจ็ดเบียเรลพบกับเลอันมาดริดครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับราคาต่อรองเนี่ยเปิดมาที่มาดริดต่อครึ่งลูกนะครับก็ฉลองแชมป์ไปแล้วไม่มีลุ้นอะไรแล้วสำหรับมาดริดนะครับเพราะฉะนั้นฟันธงเจ้าบ้านดีกว่าลองเบียริวฟิลแฟนครับปิดท้ายกันด้วยคู่นี้เลยแอตเลติโกมาดริดพบกับโอซาซูน่าครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนราคาต่อรองเนี่ยเปิดมาที่แอตมาดริดต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับแอตมาดริดในบ้านทุกคนไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วราคานี้ลุ้นกินเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นฟันธงต่อแอตมาดริดบิดหมดปอกครับทุกคนถ้าดูคลิปนี้จบแล้วถ้าบอลเข้าเนี่ยมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันบ้างใต้คลิปนะครับหรือกด subscribe กันรัวๆให้ผมสักหน่อยก็ยังดีนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนด้วยนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ